สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มะนาวกับแม่มะนาวสิพามาเบิ่งบ้านที่เซาอยู่ฟินแลนด์เนาะค่ะนี่อยู่อาทิตย์หนึ่งค่ะ มาเบิ่งค่ะพามาเบิ่งหม่องนี้ก็สิเป็นแบบว่าโรงรถเนาะค่ะหม่องนั้นก็สิเป็นไม้สำหรับย่างของหรือว่าแบบว่าเซานาเนาะค่ะเนาะเราบ่ต้องไปเบิ่งว่าดีเลยค่ะ ลงมาเลยค่ะนี่มา พามาเบิ่งบ้านค่ะ บรรยากาศดีเนาะค่ะ แต่ว่ายุงหลายค่ะพี่น้องเพราะมันอยู่ติดน้ำเนาะค่ะเนาะ
Und muss laufen.
อย่า ก็ต้องเดินนิดนึง
Nicht Haus.
อย่า เอาค่ะเนาะ
Kein Körbe.
น้ำค่ะ มาฟังนี่ค่ะ นี่ก็นั่ง ได้ค่ะ ยุงหลายหลายด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ของเซานาเนาะค่ะเนาะอันของนอกบ้าน ค่ะที่เบิ่งต้องแบบว่า ค่ะหมองเสาหนานอกบ้านค่ะไปเบิ่งเลยค่ะ เนาะ ก็สิเป็น
Guck, guck,
เอ๋
guck mal. Papa, ich kann Mama.
หลบกันค่ะลูก นี่ ค่ะเนาะ มันจะสิมืดแน่เนาะค่ะเนาะไป ใส่ได้อยู่เด้ค่ะหมองสาวน่ะ นี่เนาะค่ะหมองนี้ก็จะเป็นท่าน้ำอีกหมองนึงข้างๆซ้ายข้างขวาด้วยมีแต่ปลาเห็ดทั้งนั้นเด้ค่ะนี่ เห็ดย่างหลายเลยแต่มันสิวายเบิดละแม่วันเอามาสานิดนึง เนาะท่าเรือ ท่านั่งเล่นน้ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาค่ะตามมาเลย อันนี้ก็สิเป็น
Wo?
หมองย่างเนาะค่ะเนาะที่หมองย่างกัน ยามเลี้ยงนี่แหละค่ะเบิ่งอัน น้องอยู่สำนีก็มีเห็ดด้วยค่ะ เห็ด ขึ้นแบบว่า หลายชนิดมากเลยค่ะนี่ คนไทยเพิ่นก็เอาไปกินอยู่ด้วยค่ะเห็ดพวกนี้หลายค่ะ มาค่ะ จ้าอันนี้ก็ บรรยากาศดีค่ะ น้ำใสเห็นตรงไป นี่ก็เป็นหม่องนั่งแล้วค่ะน้อง ลงเล่นน้ำเนาะค่ะนี่ สบายแต่ว่า ยามมื้อคืนนี่มื้อแลงแลงบ่ถึงคืนดอกค่ะแลงๆบ่ได้เด้อค่ะมานั่งนี่ยุงหลายแต่ส่ำนี้มันก็หลายแล้วค่ะมันติดแม่น้ำเนาะ อุ้ยหนูไปเอาของเขามาทำไม เบิ่งบรรยากาศรอบๆมันก็ธรรมชาติดีเด้ค่ะ
Danke.
เห็นบ่ เงียบสงบสบายดีค่ะบ่แม่นอยู่ในเมืองอยู่นอกเมืองเนาะค่ะเนาะ ฟังนี่อีกเห็นบ่ เฮ้ยสบายมากเลยเนาะ manao เนาะ
สบายมาก
เย็นไหมคะ
เย็น
เออเย็น
น้ำเย็นด้วย
น้ำเย็น
น้ำเย็น เย็นไหมไหนดู
แม่เช็คก่อน
แม่เช็คก่อนค่ะ หนูไม่ต้องมาเช็คกับแม่นะคะ โอ้
เอาเช็ด
กี้ ระวังตกนะลูกมาคอแล้วนาวขึ้นมา มันสิตกตุ่มลงไปไหนแม่บ่เอาดิ อุ้ยวัวหนูนั่นน่ะ ไปค่ะบัดนี้เข้าไปเบิ้ง นี่ เอาของเขามาทำไม นี่ค่ะฟังนี่กัน จะดีค่ะไม่มองเลยว่า นี่ไม่มองกลิ่นของเหลนของเด็กหน่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบของเก็บของเก็บนั่นเก็บนี่เขาเนาะค่ะเนาะ กับบ่ได้ใส่ดอกไม้ manao ก็ได้มาค่ะบัดนี้พูด เบื้องตรงนี้บรรยากาศก็ดีดีเลยค่ะขึ้นไปทั้งคุณเนาะ สิพามาเบิ่งในตัวบ้านค่ะบัดนี้ มาลูกมา เร็วยุงจะเข้ามา ไปเลยค่ะมาค่ะมาเบิ่งในบ้านกันมาโอ้ยยุงสิเข่านี่นี่นี่ เดี๋ยวมาไปนับปิดประตูก่อน ยุงสิเข่าค่ะ ยุงหลายค่ะ เข้ามาแล้วก็อันนี้ก็สิเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งเนาะค่ะนี่ ไม่ขึ้นไปค่ะลูก
Dein Tan. Hätte dein Tan.
ค่ะอันเซาอยู่นี่ก็คือห้ามสูบบุหรี่เนาะค่ะนอนในบ้านแต่นอกบ้านได้อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำนี่มีห้องเดียว
Mal ein Käppchen.
เออ นี่ห้อง
Eine Toilette.
ค่ะห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึง อันนี้ก็จะเป็นเนาะค่ะก็มีเครื่องซักผ้า มี ตู้อบผ้าพร้อมเนาะค่ะย่างดี ปิดค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องซาวน่าอีกห้องนึงเนาะค่ะใส่งานได้ที่กันเนี่ย สำหรับใส่หินร้อนเนาะค่ะเนาะนั่นแล้วก็ตักน้ำราดเอาค่ะ
Mama.
จ๋า
Mama muss rein.
อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ
อาบน้ำ Ich hab schon.
เนาะค่ะดีมากค่ะมาที่น้องก็ขึ้นไปเบิ้งหางตึงเนาะหางบนเนาะค่ะเนาะ ไปขึ้นไป
Du musst kann. Yo, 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 yo.
ขึ้นดีๆค่ะลูก ขึ้นดีๆค่ะ
Schuhe ausziehen.
นี่จ้ะก็เนาะเป็นห้อง รับแขกห้องเบิ่งทีวีเนาะค่ะเนาะโซฟาให้ มี Wi-Fi ให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ
ไม่ใช่เพราะ
อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งข้างบนค่ะ เนาะค่ะเนาะมีห้องนอนให้พร้อม
Pippi Langstrumpf.
อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้านะคะเนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น เตาเก็บความร้อนเนาะค่ะเนาะนี่ ยามหน้าหนาวนะเขาก็สิ เผาไม้นี่เนาะนี่ก็จะเป็นห้องครัวค่ะห้องครัวใหญ่ก็โอเค เนาะค่ะเนาะ ห้องครัวมีทุกอย่างแหละค่ะมีแบบว่าเครื่องใช้เครื่องสอยทุกอย่างดีมากเลยนะคะเนาะแล้วก็
Kann ich
มีนอกชานพร้อมเลยค่ะ นี่ นอกชานเบิ่งวิวค่ะบัดนี้ เนาะ วิวสวยค่ะข้างนอก
Asia.
ค่ะลูก เห็นไหม
Mama, guck.
เนาะค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อหลังมาพ้อกันใหม่ว่าแม่เนาะสิพาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะเบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืม
กดติดตาม
ให้ manao กับแม่ manao เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นั่นล่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำด้วยค่ะเนาะแล้วก็
Morning
เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะมาพ้อกันใหม่อ่ะสวัสดีค่ะก่อนนะมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
morning ไปค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย